จบ
กุมภกดานยมราชทุอานจอมหลวงทั้งพวงจุมบุรมเจ้าฟ้าเทศกามปัวสิ่งทั้งหลายจึงใหญ่อย่างออกมาเป็นพระพร ดวงจุมลงมาตุ่ม หมู่ฝูงชนให้หายกังวลและเดือดร้อนโวยพยานก่อนภายไปทั้งภายในและภายนอกแดนดาวดอกคอคีรีเป็นวันพระฤาษีสิทธิเดชจบศาสตรเพศอาคมบรมนิยมประสิทธิ์ประสาทพร แก้วอาหดวงดีมือนี่แม่นมือสันวันนี้เป็นวันชอม ประกอบด้วยเลิกงามอันยามดีโอ้ ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสอนขออุ้มอ่านอวยพรให้แก่ท่านผู้ทรงคุณข้ามังข้าน้อยหักลาขอวอน คุณ อนุสรณ์สามสิ่งคือพระรัตนาแก้วกิ่งหลวงดี กับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแรงลาสวงสวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพรให้คืออายุวันนาสุขภลาอาโลคยาอธิปติคุณสารสมบัติทุกเยื่องขอเดชอนุภาพกระเดืองธรณีดังแสงสุริส่องสว่างโลกให้หายโศก สว่าง สดี